Jadi ini ya Abdul Razak, Abdul Razak นะ เอ๊ะ อิลลัลลอฮ์ลาอิสี่คนนะสมบูรณ์ตรงนี้พอดิ ลาอิลาฮะ
มะบูงา อุ้มลูกขึ้นบนตักแม่ และตั้งชื่อลูกทุกคน มะป้อนข้าวให้ลูกทุกคน มะให้ลูกดื่มนมด้วยความรักความผูกพัน มะให้การศึกษาลูกสูงสูง มะ ส่งลูกเรียนชั้นปริญญาโททุกคนในขณะที่มะ ต้องทำงานหนักเพื่อเก็บเงินไว้ให้ลูกได้เรียนหนังสือ มะทำอย่างนี้ทุกวันเป็นเวลายี่สิบปีผ่านไป อันตัวข้า มีนามว่า รอกิบ ซึ่งคอยบันทึกพฤติกรรมของบุคคลที่ทำแต่ความดี เพื่อเป็นสักขีพยานว่า เขาเหล่านั้นได้ทำดีแล้ว หรือปฏิบัติไปในทางที่ดีแล้ว จะเป็นหลักฐานให้เขาทั้งหลาย เดินทางขึ้นบนสวรรค์ได้อย่างมีความสุข อันตัวข้า มีนามว่า อาทิตย์ ซึ่งคอยบันทึกพฤติกรรมของบุคคลที่ทำแต่ความชั่วช้า เพื่อเป็นสักขีพยานว่า เขาเหล่านั้นได้ทำผิด หรือทำเลวร้ายชั่วช้าแล้วจะเป็นแนวทางหรือเป็นหลักฐานให้เขาทั้งหลาย ได้เดินลงไปในขุมนรกได้อย่างสาสม อันตัวข้า มีนามว่า อิบเล ซึ่งคอยยุยงส่งเสริมพฤติกรรมของบุคคล ที่ทำแต่ความชั่วช้า เพื่อให้ทุกคน ต้องตกเป็นทาสของข้า ทุกคน ต้องทำตามข้า ทุกคน ต้องคนทุกคนจะต้องปฏิบัติอย่างชั่วช้า
توبة عبد الظالم لا يملك لنفسه ولا نفعا.
อืมมาแล้วเราแล้วเรา เอ้ยแก่เลยวันนี้แล้วเบื่อพางหมายดาวเลย เอ้ย นี่ตอนนี้อะไรเชื่อแล้วตัวอะไรเชื่อนี่ตอนนี้นี่นะ อ่าละเลว เอ้ย สัตว์ นูตัวอะไรเชื่อนู ลายบักซ่าจัด เอ้ยเลยโย่ละตัวตัวกูเลยให้ได้เลย เอ้ยอีฉันเนาะ อุบาทตัวตัว เอ้ย มาละ เอ้ย เอ้ยตัวอยู่เลยไม่ได้ยัด
กีย่า ลูกคนแรกเป็นชายกายผังผึง มีพลังทั้งรูปหล่อขอเฉลย แต่นิสัยนั้นแย่แน่นักเลย จึงต้องขอมากล่าวเล่าให้ฟัง พูดก้าวร้าวหยาบคายใส่ ดวงใจแม่ จิตโอหังชิงเด่นเห็นขึงขัง มีอำนาจชื่อเสียงทั่วถิ่นพลัน หลงค้ายามาเฟียสั่งชั่วช้าไป มีอำนาจยศถาบรรดาศักดิ์ เทพนักรักนักเสพนักชิบหาย มีอำนาจใช้ไม่เป็นไม่รู้ใคร รู้เมื่อสายอำนาจฆ่าตัวเอง
เฮ้ย หลายปีดิมีในโรงพยาบาลเรา ก็ได้ไปยี ฝากไปเย็บฐานนี้ฐานุควิด ชามันตะรุ รอบบางทีไม่รู้อย่างไผ่ไม้ไม่รู้อย่างบุแก่ๆนะวะ เอ้ยลงเล็กเลยก็ดี สวัสดีมาอย่างลูกมา มา
เออเกียร์
มา
เออยังนี่จะประเด็นนี่
อย่าง อย่างอยู่เลยไหมนี่
ยังนี่จะประเด็นนี่
ฮะกว่ากว่าเดินตายเสร็จแล้ว
อ่าลงเลยล่ะ
โอ้ย
มะบุหงาเมื่อรู้ว่าลูกชายคนโตกลับมา
มึงตายดิเนาะ
ก็ดีใจ ด้วยความที่รักลูกคิดถึงลูกอยากคุยกับลูกเลยถามลูกไปว่า
เกียร์เกียร์นั่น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 เสียยืนถึงลงเออเจอนั่นนั่นนั่น
เฮ้ย ควาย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 
ไหวอ่ะเออ เฮ้ยเฮ้ย นั่นนั่นเกียร์เกียร์เลยดินั่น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 ยืนยืนนั่นนั่นขาลังนั่นใส่ปากกุมนี่ได้เจอ
เขาว่าควายควายควายโอ้
ฮ่า
ชัด
นั่นแหละมาที่ไหนที่นั่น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 มาไปตาตอก็จะมาเลยไม่กล้าเห็นเลยลงเลยที่อะไรเจอเกียร์นั่น
เขาว่าควาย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 โอ้ เล่นไม่รู้ฟัง อย่าได้ตาละทีเลยไม่เห็นนั่นหูนวกด้วย อย่าทำเองดิ รำคาญ นั่นเลยกูหมังรับมันนั่น ชัดแค่ หูมันนั่นเลย
เหรอเนาะมันก็ฟังมันเด็กมันทำเราไปรอยหุ่นเราตอบได้ทั้งรอยหุ่น
อ่าก็นั่น
ตอนนี้เราทำมันสามหุ่นเรา มาเราเลย
มึงเที่ยงเลยมึงเที่ยงมึงเที่ยงไปเลย มึงด่าเลยมึงด่ามึงด่า
เกียร์
เดี๋ยวละ
นี่มามาก็ให้เลิกมาก็ให้เกียร์เลิกได้ไหมนี่ขายยากันเลย
ว้าเลยมาได้ก็เต้น เรื่องของกูนี่เต้นยังไม่ยุ่งที
ลงเลยดิเจออย่างไรบ้างนะเอามาเลยดิ
ฮ่าเลยอ๋อฮ่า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 ย่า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 
ป่าป่าเลยยังเจอแล้วตอนนี้เนาะ
ดีดีดี ย่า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 บอก
เจอนี่ฮะ อยากแกเอ้ย
ฮ่าแต่ได้แล้วบอกกูค่ายกูกูไอ้แล้ววันแล้วเต้นใหญ่โลที่
ลงเลยพามันละได้เจอ ไม่ต้องพามาเข้าบ้านกูเข้ามานี้
ว่าเลย สัตว์แล้วนั่นสัตว์แล้วนั่น
นี่เจอที่ข้อโขแล้วก็ยังไอ้ที่ไปทำ
ฮ่าแต่กินพลูกูกินไปมั้งเลย
ไม่ไม่ไม่มากูเข้ามานี้
เป็นยาของกูเป็นยาเพชรแล้วนั่นพลู
นี่เจอแล้วนี่ฮะ
ร้อนแล้ว
ซุปยา
ฮะสูบยาบุกผลิต
บุรี ตัวมาที่เจอเขาไม่ได้คุยเออตัวอย่างมึงอย่างเสือยังต้องการขึ้นบ้านกู
เออเขาไม่ได้เลยกูเสือแล้วกูมาแล้วแบบชัดใช่ไหมนี่พอใจไหม
นี่เจอแล้วนี่เป็นเหล้า
ฮะ
นี่เป็นเหล้า
ฮะแล้วกินเป็นแรงเป็นยา
เฮ้ยไม่ไม่ไม่อย่ามาขึ้นบ้านกูวันนี้
ไม่ฟังขึ้นแล้ว
ขัดได้หมด
แต่ไม่ได้เบื่อได้เรา
ไม่ไม่ไม่ทีนี้เวลาลบมาเลยพาของมันนี่ขึ้นเรือนกูเลยอย่าจะลบมา
รวยมันได้มัน สัตว์ได้ของกูมันนี่ทำมันนี่ก็ได้ของกูนะ ชัดไม่โดนเลย
มึงทุบเลยมึงทุบ มึงทุบ
มีแค่บาทสองบาท
มึงทุบเลยมึงชัดเลย
กูทราบว่ากันนี่กูเลย เฮ้ย
เออเออเออ
เฮ้ย